ขั้นตอนก็คือเราเตรียมน้ำเปล่า สิบ ลิตรนะคะ แล้วผสม อี เอ็ม หนึ่ง ลิตรนะคะ พร้อมด้วยกากน้ำตาล หนึ่ง ลิตรค่ะ คนให้ละลายให้เข้ากัน หลังจากที่ละลาย อี เอ็ม กับกากน้ำตาลแล้วนะคะ เราก็นำเปลือกมังคุดใส่ลงไปค่ะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน จากนั้นก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ วิธีการใช้ก็คือนำน้ำหมักเนี่ยหัวเชื้อเนี่ยหนึ่งลิตรไปละลายกับน้ำสองร้อยลิตรนะคะ ค่ะตอนนี้เรากำลังปลูกไม้เศรษฐกิจนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็คือไม้กระถินเทพาค่ะ วิธีการก็คือเรานำต้นกล้วยนะคะ มาสับให้ละเอียด แล้วก็นำไปใส่ถัง แล้วก็นำจุลินทรีย์ อี เอ็ม ผสมกับกากน้ำตาลนะคะ ละลายน้ำ แล้วก็นำไปผสมกับ ต้นกล้วยที่เราสับเมื่อกี้นะคะ แล้วก็หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ จากนั้นก็นำหัวเชื้อน้ำหมักที่เราทำเนี่ยไปผสมน้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นำมารด ดินนะคะนำมารด
ที่เราจะทำเราจะเพาะ ใบหม่อนนะคะ ต้นหม่อนพันธุ์กินผลนะคะ กิ่งมันมานะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้สักสองคืนนะคะ แล้วก็เสร็จทีนี้เราก็ใส่ ใส่ดินในถุงแล้วก็ก็ชำได้เลยค่ะ ส่วนผสมในการทำดินผสมนะคะ ก็จะมีหน้าดินนะคะ แล้วก็ขี้วัวแกลบแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ
ครับในเบื้องต้นการทำปุ๋ยหมักก็ชนิดนี้เราเรียกว่าปุ๋ยหมักแห้งนะครับ วัสดุที่ใช้ จะมีฟางนะครับแล้วก็ หรือไม่ก็เป็นเศษไม้ใบหญ้านะครับแห้งๆนะครับ รองไว้ชั้นแรกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแกลบ นำมาวางเป็นชั้นที่สองนะครับ แล้วก็ชั้นที่สามก็จะมีในเรื่องของมูลสัตว์นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีในเรื่องของฟางกลบนะครับแล้วก็จะใช้ในส่วนของ น้ำหมัก อี เอ็ม ผสมกับน้ำตาลนะครับ ผสมกับน้ำเนี่ยอัตราประมาณยี่สิบลิตรเรารดให้ชุ่ม นะครับรดให้ชุ่มเสร็จแล้วแล้วก็นำวัสดุปิดนะครับมาปิดทับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ประมาณ สองสามวันเรามากลบ กลบ กลับไปกลับมานะครับจนกว่า ความร้อนอุณหภูมิจะลดลงมานะครับถึงจะนำปุ๋ยตรงนี้มาใช้ได้กับต้นพืชที่เราปลูกครับ เริ่มแรกเลยก็ต้อง เตรียมขุดหลุมที่เราจะเอาต้นไม้มาปลูกนะครับโดยประมาณก็คือปลูก ระยะ ความกว้างประมาณ สามสิบเซนนะครับลึกก็ประมาณยี่สิบเซนนะครับแล้วก็ ใช้ปุ๋ยคอกรองนะก้นหลุมนะครับ ก็ผสมกับดินที่เราขุดนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็เอาพืชที่เราต้นไม้ที่เราจะปลูกมาลงนะครับมาปลูกแล้วก็ กลบได้เลยกลบแล้วก็ปูนขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใช้วัสดุใช้ฟาง นะครับใช้ฟางแล้วก็คลุมคลุมหน้าดินที่เราปลูกต้นไม้ไว้แล้วก็ สุดท้ายคือเอาน้ำมารด ให้ความชื้นกับต้นไม้ที่เราปลูก